สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Hello.
Hello.
Hello. We will go to Thana City and I will party with Poppy.
อ๋อโอเค and you?
Yeah, we will go to the Thana City Golf Club and then we will practice with Pro P,
อ่า ฮะ
our pro.
โอเค
Okay, let's go.
หลังจากที่เราซ้อมกอล์ฟกับโปรไปเมื่อสักครู่นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะพาเจ้าตัวนี้ ไปออกรอบกับโปร9หลุมที่ไหนครับ
ธนาซิตี้
ธนาซิตี้อยู่ตรงไหนนะครับ
อยู่ที่นี่ฮะ The Sigma
วันนี้อากาศกำลังดี คุณทำอะไรอยู่ครับคุณ
หาลูกครับลูกตก
เอ้า ยังไม่ทันไปถึงไหนลูกหายแล้ว
So hello guys. So today I'm at the Thana City Golf Club and my goal today is to practice with my pro and to get better at golf. Yeah.
คิดว่าวันนี้จะทำได้กี่คะแนนครับ 9 หลุม
I think I'll get like 50.
50?
Yeah.
Under 50 โอเค
Okay. 49.
<laughs> Is 45 you?
No, cannot.
<laughs> You can?
Cannot. Okay.
Why อ่ะ มาออกกับโปรนะ
Because I'm bad.
หมุดแดงจริงไม่ใช่ผู้หญิงไม่เกี่ยว เกี่ยวกับ skill handicap เข้าใจใช่ไหมถ้า120ควรตีหมุดแดงโอเคเข้าใจนะไม่ออก driver เดี๋ยวเปล่าเดี๋ยวเขาออก driver ให้ออกหลุมที่โปรบอกให้ออกโปรบอกให้ออก ตรงข้ามบังเกอร์ไปมีน้ำไหมข้ามไม่มีใช่ไหมข้ามบังเกอร์ไปข้ามบังเกอร์ไปไม่มีโอเคแต่ถ้าหักโอเค
ตอนนี้เรากำลังจะตี หลุมอะไรก่อนครับ วันนี้9หลุมนี้
หลุมหนึ่งครับ
กี่หลา เมื่อกี้โปรบอกกี่หลา
500
500พาอะไร อันนี้พาอะไร
5
พาเออ ใช่
ดีมาก ไปตรงไหนลองดูก่อน ขอเข้าอีกทีนึง เอาใหม่อีกทีนึงให้คุณ หันตัวไปดู ไปไม่ต้องไปเข้าลูก ไป สวยเลยตรงนี้ขากว้างโอเค เยี่ยม ขอตรงนี้ก็ได้แต่ระวัง ดูตีอ่ะสวิงตรงนี้ลองสวิงตรงนี้ไม่ยืนตรงนี้ไม่มี อ่ะยืนแล้วสวิงตรงนี้สวิงตรงนี้แนวเกียร์ไปไม่ สวิงอย่างนี้สวิงหลังลูกนิดนึงก็ได้ นั่นแหละ คือเหมือน โอเคอ่ะเข้าไปตี ได้บทดีนะ อย่าไปสวิงใกล้แล้วเดี๋ยวมันโดนทีมันเปี้ยงไปเลยมันไม่โดนหรอกตัวรู้แต่ว่านั่นนะ เยี่ยมมากเฮ้ย
หลุม1พา5ตอนนี้เตเตจะกำลังขึ้นช็อตที่4ดูซิจะ on ได้ไหม ส่วนโปรไป on แล้ว3 on ลุ้นเบอร์ดี้ค่ะ
ไม่ต้องเน้นเข้าธงไว้ เออ
หลุมแรกออกอะไรครับ
9ครับ
<laughs> ผิดพลาดตรงไหน
ชิกชิก ชิก
เหรอ ต่อไปโฟกัสหลุม2พาอะไรครับ
สี่
พา4โอเค มาดูโปรกัน หมุดขาวค่ะ ตอนนี้ลองปรับมาเป็นแฟร์เวย์หัวไม้3ก่อนที่จะซ่อม driver กัน
เปิดไปเวดู ตีแบบมั่นใจใช่ใช่ ไปไป ลดเวลาลงหมายถึง ลดเวลาลงลดการคิดมากลงไปหน่อยแล้วหมุนตีวงเราโอเคนี่ ไปตีเลย เล็งหน้าไม้ใช่เล็งหน้าไม้เข้าหาเป้าหมายที่อยากไปโอเคเราก็ตีได้เลย ไป เยี่ยมมากเต้เต้ โอเคนะ ออกมา
เมื่อกี้หลุมสองได้เท่าไหร่ครับ
ได้5ครับตกน้ำแล้วก็1พัด
โอ้โห คะแนนเริ่มลดสกอร์ลงมาแล้ว
เอา8ดีกว่าครับ ตัว
โอเคอันนี้พาอะไรครับ
นี่พา3ครับ
ระยะเท่าไหร่
120ครับ
โอเคบ่าเดี๋ยวรอโปรตีกัน เริ่มมั่นใจหรือยังครับ
ครับ
เมื่อกี้กี่พัดนะ
1พัดครับ
จริงเป้าเนี่ย
ตีมา90ตี95หลามาอยู่ใกล้ๆ
เหรอ
แล้วก็พัด4หลา
อืม
ครับแล้วก็ขับ
อืม หลุมนี้มาลุ้นกัน
หลุมนี้ สั้นหรือไกลดีกว่ากัน
ไกลดีกว่า
ดูดีกว่า
ใช่ค่ะเพราะว่าตกซ้ำมันชอบเด้งออก เด้งกลับมา ให้เล็งขวาของธงนะคะ
ยืนเปิดไปยืนเปิดไปนะ ยืนแนวเท้าเปิดไปเยอะเลย เปิดไปเยอะเปิดไปเยอะไม่เอายืนปิดเลยเอามาอยู่สิ โอเค ไป ดึงดึงให้ตีดึงอันนั้นตามวงนะ
ตกลงตกน้ำปะเนี่ย
ตก
ต้องไป drop ตรงไหน โอเค
โอเคดอกที่ทำโอเค
ครับ ไปหลุมที่สี่พาสี่ โอ้ย สวย เราได้มาอยู่ใกล้ๆกันเลย
ผมออกแฟร์เวย์มันมีออก driver
อันนี้ลูกใคร โอเค ไป
งานใกล้กว่า
อือหือ อือหือ เมื่อกี้เท่าไหร่ครับเมื่อกี้ 6โอเคมาหลบโปรก่อน ซีว่าวันนี้เราตีหมุดแดงด้วยกันใครจะแพ้หรือใครจะชนะ
Easy หนูชนะ
ตอนนี้รู้สึกว่าแต้มหมามี จะนำอยู่
ไม่จริง
แคดดี้ตอนนี้ของเราเท่าไหร่4หลุมละ เราตีไปกี่หลุมละ
เราจะไปสี่
4หลุมเราได้เท่าไหร่บ้าง
หลุมเรามี ออก8
ไม่เป็นไรหนูออก 9 1หลุม
อ่ะ
triple bogey bogey double ค่ะ
ไอ้นะขอดูหน่อยฮะขอดูสกอร์
หลุมแรกเรา5 on 3 putt หลุมที่2 putt หลุมที่2หลุมที่3 2 on 2 putt
มันมีนำหนูสองสกอร์
ยูอ่ะยูอ่ะยูยูอ่ะยูอ่ะ
หนู9 5 5 6
อ่ะมามีนำเท่าไหร่
นี่หนูนำสอง
โอเคมาดู
easy หนูกลับมาได้
มาดูหลุมนี้กันซิว่า
อะไรมันมีตกทรายไปแล้ว
เอ้ยไม่เป็นไรแก้ได้โถจี easy
มามีบอกว่าถ้าหลุมนี้ชนะมามีให้โค้กอีกกระป๋องหนึ่ง
<laughs> สุดท้ายแล้วนะครับวันนี้เป็นยังไงบ้างครับสกอร์
ก็ stable นิดนึงเสียไปสองหลุม
ก็ยังดีกว่าตีเองใช่ไหม
แล้วก็อาจจะเสียหลุมนี้ อะไรฮะ
ดีกว่ามาตีเองใช่ไหม ได้คำแนะนำอะไรจากโปรเยอะไหม
เยอะฮะ
โอ้ ไหนลูกหนูอยู่ไหน
ข้างหลังนู่น
อ๋อ ใกล้หรือไกล
ไกลกว่า
โอเค